แล้วอุ้ยตายโอ้
กูลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แชร์ไปเลย ไอ้ยาลังกา คนแรก คนแรก ไอ้มีนุตาพัดมัด เจ้าทีเดียว
ช่วยบอก ชื่อน่ารัก
น้องพี่อยู่หล่อขึ้นไหม เอาตรงๆ
หล่อ หล่อจริง
เอาตรงๆ จากหัวใจไอ้แม็ก
ก็ว่า
ปิดเสียงเลย เอาตรงๆ จากหัวใจของพี่
หล่อขึ้นจริงดิ
จริงอะ
อย่าลังกา
วันนี้ถ้าใครแชร์นะน้องนะ พี่มี <laughs> เกตก้ามา อีเปรตก็ อีกูลามัน แต่
ก็เขาทำเป็น เขาไม่ใช่ลืมทีแล้ว
ใจมันไง
เขาทำอะไรนี่
กูโจรังกา เก่ง
ทำได้วันเดียวอะ
ก็น่ายังวะ เลย ไม่รู้นี่
เลยวะ
เออ ใส่กองมองยังวะ ตัวนี้มันด้วย
น่าวะ ไอ้คนที่เจ๊เยอะกันล่ะ
อ๋อ นี่ขี้ติดมัน อ๋อ ใช่ ว่าเลยเล็กนะ นะน้องนะ วันนี้ใครแชร์มีรางวัลให้วันนี้ ใครแชร์พี่ไม่บอกว่ารางวัลเป็นอะไรนะน้องนะ ถ้าน้องแชร์พี่จะมีรางวัลให้น้องเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
เออ
เซอร์ไพรส์มาเลยค่ะ
พี่จะสุ่มเลยแต่เดียว ตามใจสั่งของหรือว่าไม่สั่งของ แต่ถ้าน้องแชร์คือว่าน้องจะได้รับรางวัลเลย กาจูลังเกยกาวันดันกูตูวัดแมนโยควายละลังโก
อ๋อ นี่คือดีเจเหรอ ตอนนี้เป็นเหมือนดีเจ ลาหัวเลยอะ เป็นดีเจเก่าเหรอ
ได้ พี่เล่นได้เป็นดีเจ
จริงไหมนี่ จริงไหมนี่ เรื่องจริงไหมดิ เอาเล่นได้ดิ
เรื่องจริง
จริงเหรอ ไม่ลองเลย ลองเลย
น้องทำดนตรีอะ ตุงเจาะ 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 ตุง
ทำเพื่ออะไรวะ
ตุงเจาะ ตุง ขออนุญาตพูดกลางนะครับ
ไอ้จ้าลา
คุยตัวดังไก ขออนุญาตพูดกลางนะครับ เพราะว่าคนกลางมาดูด้วย
นี่ อ๋อ วันนี้เราโกอินเตอร์ที่รัก
ว้าว
เออ เราไปอยู่ที่
แชร์ไปเลย ใครแชร์แต่ได้มีรางวัลให้แต่เดียว ไม่รู้อะไร ช่วยบอสกอนไว้เลย เอานะ ใครแชร์ต่อเดียวมีรางวัลให้ ไม่รู้อะไรแต่ว่า กูดิเกอร์ นั่นนั่นไป
อ๋อ
ไม่ได้เปลดู
โอเค
เปลดมาคน
ด่าให้ตายโหงไปด่าอีก
มึงมันด่าน้องเย็ดปลายแต่ดูนะ มันดูบ้า
ด่าใคร
เปรตก็
ด่าใคร
เกกหัวมันเลย
เกกสิ เกกสิ
มันดูเกก เกกทิ้งนะ เดี๋ยวเจ็บ ถูกกับเส้นสมอง
ดีสมองไม่แตกตายโหง
นะน้องนะ ใครแชร์พี่บอกเลย พี่มีรางวัลให้ แต่เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ของน้อง น้องจะดี